ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่สี่ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
และในวันที่พระนางยโสธาราประสูติพระโอรสผู้ทรงมีพระนามว่าราหุลซึ่งมีความหมายว่าบ่วง เพราะอาศัยพระอุทานของเจ้าชายสิทธัตถะในเวลาที่พระโอรสประสูติว่าบ่วงได้เกิดขึ้นแล้ว เครื่องผูกพันได้มีขึ้นแล้ว ในคืนของวันที่พระราหุลประสูติเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยออกผนวดโดยที่พระองค์ทรงม้ากันทกะมีนายชนะตามเสด็จไปถึงฝั่งแม่น้ำโอนมาพระองค์มีรับสั่งให้นายชนะนำม้าพระที่นั่งกลับกรุงกบิลพัสแล้วทรงใช้พระขันตัดพระเมาลีหรือมวยผมพระองค์ทรงอธิษฐานเป็นเพศบรรพชิตในที่แห่งนั้น หลังจากที่พระองค์ได้ออกผนวดเป็นบรรพชิตแล้วทรงแสวงหาโมกขธรรมหรือธรรมที่นำสัตว์ให้พ้นจากกิเลสอยู่นานถึงหกปี จึงได้ตรัสสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายใต้บริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบลอุรุเวลาเสนานิคมจังหวัดคยาเมืองราชคฤห์ ในวันที่สิบห้าค่ำเดือนหกแล้วพระพุทธองค์เสด็จออกจากเมืองราชคฤห์ไปยังเมืองพาราณสีในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันหรือสารนาถในปัจจุบันเพื่อทรงแสดงปฐมเทศนาคือเทศกาลแรกชื่อพระธรรมจักรปวัตตนสูตรตรงกับวันขึ้นสิบห้าเดือนแปดหรือวันอาสาฬหะ เพื่อ โปรดบรรพชิตปัญจวัคคีย์อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ พระอัสสชิให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และทรงเทศนาโปรดพระยสะกับสหายที่ปรากฏชื่ออีกสี่ท่านได้แก่พระวิมละ พระสุภาหุ พระปุณชิและพระความปติและพวกสหายที่ไม่ปรากฏชื่ออีกกว่าห้าสิบท่านให้ได้สำเร็จพระอรหัตธรรมเป็นพระอรหันต์จึงรวมเป็นพระอรหันต์หกสิบเอ็ดองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสกับพระภิกษุเหล่านี้ว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงหรือกิเลสเครื่องผูกมัดใจทั้งหมด ทั้งที่เป็นของทิพย์ของเทวดาในสวรรค์ทั้งที่เป็นของมนุษย์พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เทวดาทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลาย พวกเธออย่าไปรวมทางเดียวกันสององค์จงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์อันมหายถึงการประพฤติธรรมที่ประเสริฐ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะครบบริบูรณ์บริสุทธิ์บุคคลทั้งหลาย ผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อมผู้รู้ทั่วถึงธรรมจะมีอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ตถาคตก็จะไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสดงธรรม
ต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับพักอยู่ในกรุงพาราณสีพอควรแก่พระประสงค์แล้ว พระองค์ก็เสด็จพระพุทธดำเนินตามหนทางที่จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทรงว่าประทับพักใต้ร่มไม้ข้างทางแห่งหนึ่งพระองค์จึงทรงเทศนาโปรดให้พวกคัทวัคคีทั้งสามสิบคนได้บรรลุธรรมและได้กราบทูลขอบวชพระองค์ก็ประทานการบวชให้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วก็ทรงส่งให้ไปช่วยประกาศพระศาสนา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมอันเป็นที่อยู่ของพวกชฎิลสามพี่น้องได้แก่อุรุเวนกัสปะเป็นพี่ชาย ใหญ่มีบริวารห้าร้อยคนนทีกัสปะเป็นน้องชายคนกลางมีบริวารสามร้อยคนและขยากัสปะเป็นคนน้องเล็กมีบริวารสองร้อยคนและทั้งสามตั้งอาสมอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตามลำดับกันพระองค์ก็ทรงเทศนาสั่งสอนพวกชฎิลสามพี่น้องให้เลิกลัทธิบูชาไฟและได้สำเร็จพระอรหัตธรรมเป็นพระอรหันต์และประทานการบวชให้เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้พระชฎิลสามพี่น้องเป็นพุทธสาวกบริวารแล้วทรงตั้งพระทัยถ้าจะทรงวางหลักฐานพระพุทธศาสนาในแคว้นมคธพระองค์จึงเสด็จนำพาพระภิกษุทั้งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม องค์ เหล่านั้นไปถึงกรุงราชคฤห์ประทับพักยังลัทธิวันคือสวนตาหนุ่มพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธพร้อมข้าราชบริพารเป็นจำนวนสิบสองนหุตหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น คนพระองค์ทรงได้สดับกิตติศัพท์คือเสียงสรรเสริญจึงเสด็จออกไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังสวนตาหนุ่มพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศนาโปรดจนได้ปรากฏผลสำเร็จว่าพระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพารหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นได้ดวงตาเห็นธรรมคือได้เป็นพระโสดาบันและอีกหนึ่งหมื่นตั้งอยู่ในพระไตรสรณคมคือถึงพระพุทธเจ้าพรธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ คือ เป็นที่พึ่งที่ระลึก